ครับสำหรับแบบติดตาม ข้อที่ 7 ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหาสนามไฟฟ้าจากแผ่นตัวนำบางที่มีขนาดใหญ่มาก หรือมีขนาดอนันต์นะครับ อันนี้คือที่โจทย์กำหนด โดยที่แผ่นตัวนำนี้มีประจุ ความหนาแน่นเป็นซิกมาต่อคูลอมป์ นะครับ ถามหาว่าที่ระยะห่าง R จากแผ่น ก็คือระยะ R สมมติว่านี่คือตำแหน่งที่เราสนใจ นะครับ ระยะห่างเป็น R ออกมาจากแผ่นตัวนำเนี่ย สนามไฟฟ้า E นี้จะมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็การพิจารณา เราก็สามารถใช้ กฎของเกาส์นะครับ กฎของเกาส์เนี่ย ก็คือหาฟลักซ์ไฟฟ้า กฎของเกาส์บอกว่าอะไรครับ กฎของเกาส์ U law นะครับ บอกว่า ฟลักซ์สุทธิ นะ ที่ผ่านผิวปิดใดๆ จะมีค่า สอดคล้องกับ อินทิเกรตของสนามไฟฟ้า ที่ผ่านพื้นที่ ซึ่งปริมาณนี้จะมีค่าเท่ากับ ประจุ ที่อยู่ภายใน นะครับ enclose หารด้วย epsilon 0นะครับ กรณีนี้ที่เป็นประจุที่เป็นแผ่นตัวนำขนาดใหญ่เนี่ย บางมากๆตามรูปเนี่ย ผิวเกาส์ที่เราจะใช้ก็จะใช้ผิวทรงกระบอก นะครับ เห็นว่าสนามไฟฟ้าเนี่ย ในแนวราบก็คือสนามไฟฟ้าในแนวที่ขนานกับ ตัวนำเนี่ย จะเป็นศูนย์เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราพิจารณาเห็นว่าตัวนำเนี่ย ก็คือทั้งแผ่นนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นสนามไฟฟ้าที่อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย มันจะถูกสนามไฟฟ้าที่อยู่ด้านข้าง หักล้างกันหมด นะนั้นจะเหลือเฉพาะสนามไฟฟ้าในแนวตั้งฉาก ในแนวตั้งฉาก normal vector ทั้งด้านบนและด้านล่างที่ผ่านผิวออกมา นั้นถ้าเกิดเราใช้ผิวปิด รูปทรงกระบอก บริเวณที่มีสนามไฟฟ้าผ่านก็คือบริเวณ ผิวด้านบนและด้านล่างของทรงกระบอก อันนี้นะครับ ก็คือถ้าเรามองว่าทรงกระบอกคือกระป๋องนม นะครับ มีพื้นที่ด้านบนเป็น A ด้านล่างเป็น A ถ้ากระป๋องนมหรือทรงกระบอกนี้มีรัศมี R เนี่ยแล้วเราจะได้พื้นที่ A มีค่าเท่ากับ pi r กำลังสอง อันเนี้ยคือพื้นที่ของผิวทรงกระบอกที่มีสนามไฟฟ้าผ่าน แต่เนื่องจากนะครับ ประจุเนี่ยที่อยู่ด้านในนี้มีประจุอยู่อันเดียว แต่สนามไฟฟ้ามันให้2ทิศทางก็คือผ่านผิวด้านบนและผิวด้านล่าง นั้นเห็นว่าฟลักซ์จะเป็นฟลักซ์ที่ผ่านผิว2อัน ก็เลยใช้เป็น 2A นะครับ มีค่าเท่ากับ Q นี่คือความหนาแน่นประจุเชิงผิว ความหนาแน่นเชิงผิว เนี่ยส่วน A คือพื้นที่ที่ล้อมรอบในนี้ก็คือพื้นที่ส่วนของตัวนำที่อยู่ภายในทรงกระบอก ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของด้านบนและด้านล่างของผิวทรงกระบอกด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับพื้นที่ด้านบนและด้านล่างนะครับ ผิวทรงกระบอกคือบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือนิยามฟลักซ์ไฟฟ้าตามกฎของเกาส์ใช่ไหมฮะนั้นถ้าเราย้าย 2e ไปหารสมการด้านนี้ เราก็จะได้สมการของสนามไฟฟ้าจากแผ่นตัวนำใดๆ1แผ่นเนี่ยมีขนาดเท่ากับซิกมาส่วนด้วย2เอปซิลอน0นะครับ อันนี้คือกรณีที่เราสมมติว่าแผ่นตัวนำเราเป็นประจุบวกนะถ้าเกิดตัวนำที่เราสนใจนี้เป็นประจุลบนะถ้าเกิดเรามีตัวนำที่เป็นแผ่นประจุลบ สนามไฟฟ้าที่ผ่านผิวปิดทรงกระบอก ก็จะเป็นสนามที่มีทิศพุ่งเข้าแค่นั้นเองนะครับ สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุลบก็จะมีทิศพุ่งเข้า แต่ถ้าเกิดประจุที่เราสนใจเป็นประจุบวกก็จะมีทิศพุ่งออก ซึ่งเราก็เห็นว่าสนามไฟฟ้าที่ได้จากกรณีนี้ก็จะมีเดียวกันก็คือมีค่าเท่ากับซิกมาส่วนด้วย2เอปซิลอน0เพียงแต่ว่าทิศทางเป็นทิศพุ่งเข้าหาแผ่นตัวนำนะครับ อันนี้ก็คือความเข้าใจเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าจากแผ่นตัวนำขนาดใหญ่มากนะครับ ในข้อถัดไปก็คือต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราเอาแผ่นตัวนำมา2แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งเป็นประจุบวก นะครับ อีกแผ่นเป็นประจุลบนะครับ แผ่นตัวนำประจุบวก กับแผ่นตัวนำประจุลบ มาวางคู่กันอย่างนี้นะครับ แบบนี้เราเรียกว่าแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับ ประจุบวกก็จะให้สนามไฟฟ้าพุ่งออก ผมเขียนเป็น E บวกแล้วกันนะครับ สนามไฟฟ้าเนี่ยออกไปทั้งสองทิศทางนะ เราจะเห็นว่าสนามไฟฟ้าจากสมการตามกฎของเกาส์ที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้เนี่ย ขนาดของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับซิกมาส่วนด้วย2เอปซิลอน0โดยที่มีทิศทางพุ่งออกจากแผ่นตัวนำ แต่จะเห็นว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ขนาดสนามไฟฟ้าเนี่ยไม่ขึ้นกับระยะตำแหน่งเลยนะไม่ขึ้นกับระยะทางนะครับ นั่นแสดงว่าขนาดสนามไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดคงตัว มีค่าเท่ากับซิกมาส่วนด้วย2เอปซิลอน0ส่วนกรณีที่เป็นประจุลบนะครับ แผ่นตัวนำประจุลบอันเนี้ยสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศพุ่งเข้า พุ่งเข้า พุ่งเข้านะครับไปทางด้านนี้ ทุกๆทิศทางนะนั้นเห็นว่าถ้าเกิดเราแบ่งนะครับบริเวณที่เราสนใจเป็น3บริเวณก็คือบริเวณที่1บริเวณที่2แล้วก็บริเวณที่3ตามรูปนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยในบริเวณที่1เนี่ย E บวกไปด้านนี้ ส่วน E ลบมาด้านนี้ ทั้งสองอันมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นรวมกันกลายเป็น0ในบริเวณที่3เนี่ย E บวกมีทิศไปทางด้านขวา E ลบมีทิศไปทางด้านซ้าย เช่นกันทั้งสองอันมีขนาดเท่ากัน รวมกันเป็น0ส่วนบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับ E บวกมีทิศไปทางด้านขวา E ลบก็มีทิศไปทางด้านขวาด้วย ทั้งสองอันมีขนาดเท่ากัน คือมีขนาดเท่ากับซิกมาส่วน2เอปซิลอน0นะครับสำหรับ E บวก และมีขนาดเท่ากับซิกมาส่วน2เอปซิลอน0สำหรับ E ลบเช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเอา2อันมารวมกันนะครับ เอามารวมกันก็คือสนามไฟฟ้าบริเวณนี้ เราก็จะได้สนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับซิกมาส่วนด้วยเอปซิลอน0นะครับ ตามสมการนี้นั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบ โอเคนะครับ